สวัสดีครับ เกษตรอินทรีย์วิถีอีสานนะครับกับบ่าวก้องพนมไพร กับเรื่องราวการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในแนวทางการเรียนเกษตรนะครับมันมีวันสิ้นสุด เดินตามศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน วันนี้บ่าวก้องพนมไพรจะพาพี่พาน้องมาสืบต่อฮีต ของเก่าโบราณนะครับ การมัดเข่า แบบดั้งเดิม เดิมที่แล้ว คนโบราณเพิ่นจะใส่ตอกนะครับหรือว่าใส่ ต้นเข่านะครับเดี๋ยวเขามาเบิ่งใกล้ๆอ่า มันจะเฮ็ดให้ เข่าที่เฮาเกี่ยวนะครับ มัดเป็นเป็นมัดเป็นมัดนะครับ บ่าวก้องขออนุญาตใส่ ต้นเข่านี่แหละเนาะ สมัยสมัยใหม่ใส่ต้นเข่า คันตอกผู้เพิ่นเฮ็ดตอกเป็นเพิ่นก็สิเก่งนะครับแต่ว่าบ่าวก้องเฮ็ดตอกบ่เป็น เฮาก็ พัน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 ต้นเข่านะครับ พันในแล้วปุ๊บเข้านี้หมุน หมุนหัว อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะประมาณนี้พี่น้อง เสร็จแล้วปุ๊บนอนไว้เดี๋ยวมันนี้ เขาได้ต้นเขาเขาต้องตัดยาวกว่า ป้อนเขานะครับหรือว่ามัดเขา จากนั้นเขากลับมานะครับ เขากลับมาพัน พันเส้น ตอกเขาเรียกตอกนะครับนะพันเขาหากันให้เป็นเชือก มือสองข้างมัด หัวลงนะครับ ตบหัวลงหมุนคอ เข้าเน็ก หมุน หมุน โอเค นี่คือสาธิต สาธิตให้เบิ่งนะครับเป็นข้าวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ข้าวอินทรีย์งามบ่พี่น้อง นะครับ ปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาบ่าวก้องจะตีบ่าวก้องจะว่าถอดถอดร่วง ตัวใดที่มันบ่สมบูรณ์บ่าวก้องจะเอาออก เพื่อที่จะคัดเมล็ดพันธุ์นะครับไว้ใช้ในปีต่อไปนะครับ นี่คือหนึ่งก้อนเขานะครับ แล้วว่าความจะเฮ็ด มันแล้ว ไปติดตามกันยาวเนาะ ใส่อะไรมา ลงมือไหน คือว่าสิลงวันพฤหัส หาอะไรแล้วที มันนอนแล้ว มันง่วงแล้ว เรียบร้อยครับ หนึ่งคันแท้ มัดแล้วแล้วก็ถึงมานอนไว้อีกเสร็จแล้วพี่น้อง บ่คันแล้วเบิดเด้อนี่ เดี๋ยวไปมัดทั้งคนอีกก่อน เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า ดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ประมาณสองงานเนี่ยนะพี่น้อง สองงานกลัวอยู่หรอกเนาะ จะได้ข่าวร้ายปันใดนะครับ เกี่ยวมือหรือจะฟาด ตั้งธรรมดานะครับ จะฟาดเอาเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ